เอาเอาลงข้างหน้าก็ได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงข้างหน้า
ข้างหน้า
เขา เขาเขา นี่วันนี้แบก ชิบ สองถุงนะครับถุงนึงก็ประมาณกี่โล สามสิบเหรอ สามสิบ สองถุงหกสิบโล เนี่ยถามว่าทำลูกทำชักมาเพื่ออะไรนะครับก็ เหตุผลหลักๆ เราดูรถกัน ถนนยังไม่โล่งเลย ไป วันนี้เรามาลองเลนส์ซูเปอร์ซูเปอร์วิวกันนะครับผม ไม่เคยใช้เลยซื้อมาไม่เคยใช้เลย เสียดายของเอาออกมาใช้หน่อย เนี่ยครับรถทำลูกทำชักมานะก็ เปิดนิดเดียวนะครับดูดิดูความเร็วดิอันนี้แบบผมกอไว้เฉยๆนะ แบบไม่ได้บิดเลยแบบปล่อยให้เครื่องมันไหลไปเองอะ ถามว่าดูยังไงนะผมบิดไม่บิดนะผมให้ดูขีดด้านด้านขวามือนะครับ เห็นไหมขีดยาวๆนะ คือถ้าเครื่องมันฟรีอยู่อ่ะมันเหมือนเราไม่ได้ไม่ได้เติมเพิ่มอ่ะขีดมันก็จะแบบขึ้นเต็มนะครับแต่เวลาเราบิดเนี่ยอย่างเงี้ย รถมันยังไม่ได้รอบอ่ะ มันก็จะมันก็จะหายนะครับขีดมันก็จะมีประมาณขีดสองขีดอะไรประมาณนี้ ไฟแดง เดี๋ยวเราไปต่อข้างหน้าดีกว่า เดี๋ยวไปต่อข้างหน้า แล้วติดไฟแดงสองรอบเลยอะขามาแล้วก็ติดขากลับแล้วก็ติด น่าจะรอนานอยู่ อืม สวยอะบีม เดี๋ยวผมจะลองลองกอคันเร่งไปเรื่อยๆนะดูว่าความเร็วมันจะเท่าไหร่ นี่แค่กอคันเร่งนะ <laughs> ลองบิดไหม เนี่ยดูเวลาบิด ขี่ด้านขวามือมันจะลดนะครับ แต่พอมาได้รอบปุ๊บมันก็จะแบบดีดขึ้นมาหรือว่าเวลาเราผ่อนคันเร่งอ่ะมันก็จะขึ้นเก้าเก้าเก้านะคือแบบไม่มีการบิดนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเก้าเก้าเก้าเห็นไหม แต่ไม่น่าจะเห็นยากแหละเพราะผมเปิด Super View ไว้ เวลาออกตัวก็ มันก็หนืดหน่อยครับเพราะว่ารถมันหนัก แต่มันก็ยังมีแบบแรงม้าไอ้ที่เราทำลูกทำชักขึ้นมาชดเชยนะ ถ้าแล้วมันแบบ มันเป็นรถเดิมมาอะไรเงี้ยมันก็จะหน่วงกว่านี้อีก ใช่ถึงบ้านแล้วครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรเราเอา